ล่ะ เออมาเรียนมาท่านหมูกินข้าวน้ำแถววัดซันปุ่น เฮ้ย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 เออฮอนลงไปฮอนได้ก็บ่หลุดเออ
ไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งนะกับเราช่องพังปีใหม่พังปีใหม่ Channel เอาถือเอาสับปะรดกัน ถือถือ ถือ ถือไป ไปเลย พี่ไปรอดแล้ว พี่โอ๊ตกับพี่เป้จะไปส่งน้องไปโรงเรียนนะคะ มาทางพี่พ่อใหญ่เสม ไปไปพี่รออยู่ทางแล้ว ฝ่าไปเรียนฝ่าไปเรียนมันสายแล้ว น้ำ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  โอ้โอ้ไป ไป เลยลูกเพ่ ไปขึ้นรถน้ำพี่โอ๊ตเลยไป ขึ้นรถน้ำพี่โอ๊ตบ่ ขึ้นบ่ขึ้นรถน้ำพี่โอ๊ตบ่ โอ้โอ้น้องสิขึ้นรถน้ำโอ๊ตโอ๊ตตาก่อน <laughs> โอ๊ตตาแน่ โอ๊ตตาแน่สิขึ้นรถน้ำ ไปเร็วๆบุญพี่โอ๊ตทาละบุญเร็วๆเออ เออ หือหือหือ ฝ้าวฝ้าวยันบ่ทันพี่ ตาน้องนี่แม่ล่ะ <laughs> ตาน้องเนี่ย น้องจะขึ้นรถน้ำแม่บางคนแล่นน้ำอยู่น่ะแม่วิ เออ นั่น <laughs> โอ้ยต่อยคอตกเปล่าน้ำพีแห้งไหลนั่น นิ่ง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 จอดตาน้องก่อน
เฮ้ย
จอดตาน้องก่อนต่อยคอตก พี่เปกกลับมาขึ้นละพุ่น <laughs> เฝ้าน้ำพีโพดยักขี้ไว้หลายแม่น้องแลนน้ำก้น
คอยใส่เกียร์ว่างมันก็ไหลแล้วมันคอยมาได้ไหม
ไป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 มันหมดแล้วกล้วยนั่น พูนพี่โอ๊ตไปแล้วไปเร็วๆพุ่นเข้าไปเรา เอามาเด้อ ถือเอา โอ้ยห่วงของกินอยู่ค่ะ ไปพุ่นเข้าไปเรา ฮึบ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าฟ้าวอุ้ย อะคนบ่ทันถึงรถเลยอันทางนั้นก็ฟ้าวตะออกโต น้อง พอแลนน้ำบ่ทันล่ะนั่น <laughs> คนขาเหียน มาส่งน้องมาโรงเรียนนะคะ โอ้ย
อย่าขี่ลงน้ำเด้อ
เอาไปจอดนู่นน้องโอ๊ตเป๊ะเป๊ะจอดอยู่นี่ล่ะลูก พี่โอ๊ตไปพูนพี่โอ๊ตเลี้ยววะ พี่โอ๊ตบ่เลี้ยวน้องสิเลี้ยวสิเนาะ โอ้โอ้มิ่งมิ่งมิ่ง มิ่ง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  เบรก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 ว่าไงมิ่ง อาจอดไว้นี่ละเดี๋ยวแม่มาเอา
ต่อจนทาง
เออจอดไว้นี่ละ ขี้ต้มขี้ต้มขี้ต้ม อาจอดนั่นละเดี๋ยวแม่มาเอาโอ้ เออจอดไว้นั่นละ แล้วพี่โอ๊ตมาส่งนะคะพี่โอ๊ตจะกลับแล้ว กับพี่เป้นะคะเพราะว่าเจอนี่ เต้ามิ่ง <laughs> พ่อใหญ่มิ่งพ่อใหญ่มิ่งอยู่นี่ พี่โอ๊ตพี่เป้บอกกล้ามา <laughs> ไปเอา โอ้โหโอ้โหเฝ้าคักเฝ้าเนี่ยเฝ้าคักเฝ้าเนี่ยเฝ้าคักเฝ้าเนี่ย ยังคือเฝ้าแห้งแท้ โอ้ต่อยข้อตกเลย ถึงโรงเรียนแล้วนะคะถึงโรงเรียนแล้วมื้อนี้สาวอุ่นสิได้มาบ่น้อ แต่ว่าพออุดอยู่อยู่ ประจำที่นะตรงน้องอุ้มนะคะ เพราะว่า คิดว่าคงบ่ได้มาดอกค่ะเพราะอุดเราอยู่ผู้เดียวแม่ขายบ่อยู่ แซ่บบ่ กินบักนัดนะ ชุดสวยชุดสวยชุดโรงเรียนนะคะสนับสนุนโดยแม่แขก โอ้ สวยมากเลย แม่แขกนาเดียนะคะ เอามันขึ้นเบียงวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเดินพะเลทเอาเอาลำอ้อยถือเป็นไม้พะเลทสิ <laughs> ถือไม้คาถา ฮึดฮึดฮึดมีสาวอยู่เชือกเดียวเออสองเชือกกับพี่ฟ้านะคะ แต่ว่าพี่ฟ้าไม่ไม่มีชุดนะคะพี่ฟ้าไม่ได้มีชุดนะคะ
นั่นเขาเป่าโหวตพอดีเห็นบ่นั่น โอ้ยนักเรียนเรานักเรียน
โอ้ผู้บ่าวชุดเหลืองผู้สาวชุดฟ้า สีเหลืองสีฟ้า
พี่ฟ้าหอมเขามากินน้ำแถวนึงเด้อ
<laughs> อ่าตาปีครับท้ายสิ พี่ฟ้าห่อเขามากินโรงเรียนน้ำมิลิตล่ะ <laughs> เออชุดสวยๆน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะนำทีมโดยดาวมงคล อ่าสาวขายาวนะคะผู้บ่าวขายาวผู้บ่าวขายาว เลิฟลี่เลิฟลี่ค่ะ เลิศรักค่ะ พี่ฟ้านะคะพี่ฟ้า พี่ฟ้าจังบ่มีชุดนะคะพี่ฟ้าใส่ตะโบ สาวกระแตแลดแต่แลดอยู่ข้างหลังมูผุน เออจับหางพี่ฟ้าว่าให้จับติพี่ฟ้าหวงติ <laughs> พี่ฟ้าห่อเขามาโรงเรียนน้ำมิลิตล่ะ เออมาเรียนมาท่านหมูกินข้าวน้ำแถววัดซันปุ่นเออกอดไว้ลูกกอดไว้ต่อแถวต่อแถว ขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนชุดนะคะ พี่แขกนาเดียนะคะชุดสวยๆให้กับลูกๆนะคะไว้ใส่เข้าโรงเรียนนะคะ เขาว่าเขาอยากเต้นเนาะเอ้ย เขาไม่อยากกอดเขาอยากเต้น <laughs> ไปแล้วไปแล้วผุนโอ้งามงามงาม วันนี้พี่ดาวเรืองไม่ได้มานะคะนี่นะคะตัวแทนพี่ดาวเรืองบอกว่าให้ไปใส่ชุด ให้ไปใส่ชุดแหม โอ้ให้ได้หน่อยใส่ก่อนอ่าแล้วก็เจ๊หมูนะน้องนโม ค่ะส่วนนี้นะคะเจ๊พรโอ้แม่พรค่ะเพิ่นส่งตัวแทนมากค่ะสวัสดีค่ะ โอ้เพิ่นเอาเหยื่อมาให้เจเจคักๆเลยนี่ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอ้สีฟ้า สาวสวยสีฟ้าสาวอุ้มไม่ได้มานะคะวันนี้ เฮ้ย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 เออฮอนลงไปฮอนได้ก็บ่หลุดเออเออ เออเออเออ พี่ปีตัวใหญ่นะคะมันก็เลยดูเหมือนชุดมันจะคับ <laughs> เดินบนเดินบนนะคะเดินอ้อมเดินรอบนะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮอนฮอนแล้วฮอนแล้วฮอนแล้ว เฮ้ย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 เต้นอย่างเดียวเลย จ้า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 เฮ้ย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 หันหน้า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  หันหน้าหันหน้าหันหน้าตั้งวง
ต่อไปจะให้เดินแบบ มาโชว์ตัวแต่ละเชือกนะคะ
ปาดนางแบบนายแบบตัวคันนี้
แมนค่ะไปถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
โอ้
คอยคึกคึก
เอาพี่ป้าก่อนหมองที่แล้วไว้
เฮ้
<laughs> โอ้พี่ใหญ่เฮา
ลูกสาวข่อยถอดผมก่อน
พี่ใหญ่พี่ใหญ่เอาก้อนหมูเลยค่ะเดินแบบเดินแบบ
มันพันคือสีมากอยู่สีแดงเห็นบ่
คิดงานเฮาก็ย้อนทั้งทีละ
ว่า
โอ้เจ้าก็ใส่มามาติ
โอ้ อ่ามาเลยค่ะมาเลยพี่ฟ้านะคะเดินแบบก่อนเพื่อนนะคะโชว์
เข้าประกวดหมายเลขหนึ่ง แม่นิดาส่งเข้าประกวด นางสาวฟ้าจากสวนพบกันหมด
หูหูโบเพิ่นแม่เพิ่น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 โบเพิ่นแม่
มาแล้
อ้า
ว
วโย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 
มีเบรก
ปวดอ่ะ
มีเบรก
โอ้ สายจวดเนาะ
นางงามเบรกบ่มีค่ะเบรกหลวม
สายจวดสายจวด เอาต่อไปพังสี
ต่อไป
นิ่งก็จะมาใส่สิ
พังสี พังสีสิใส่เอง <laughs> ไปหว่าไม่ใส่หว่า
เอามาแล้ว
พระบาทลูกใส่
หมายเลขสองเด็ก
ปลาปักกระเป้า
เนาะยาย
เอฟซีกลุ่มคนลำดาวส่งเข้าประกวดครับ
ครับ
อะไรเนี่ยสัดส่วนของไม่ถูกนะคุณสุดหลุดไปหมดเลย
ทะลุปุ๊กเลยครับ
เลย
สัดส่วนเท่ากันหมด <laughs> บ่มีหมองเบา <laughs> หาหมองเบายากค่ะสัดส่วนจักแอวอยู่บ่งใดบุ
โอ้
โอ้โห
โอ้
คะแนนกินขาดให้เห็นกรรมการกรรมการจะให้คะแนนผิดนะครับ
แบบแบบนี้พี่ฟ้าต้องชนะเลิศนะคะถ้าให้เดินแบบนี้
อืม
นายหันโชว์ตูดหน่อย
โชว์มาโชว์ตูด
โชว์บ้านท้ายหน่อย
เออบ้านตายกลมๆอวบๆขาดซะเนาะขาดซะเนาะ
ไม่ใช่ ไม่ไม่ยืนโชว์ตูดนะ คุณต้องหันโชว์ตูดด้วย
เอ อนั่น
เต็มอึงลึง
แค่ตูดก็กินขาดแล้วครับผ่านไปเลย
<laughs> ไปโลดสิ
กรรมการยกตูดครับ ว่าสิติดเหลืองบ่ล่ะ
อ๋อคืออยู่ได้ล่ะชุดนี้แหม่
เอามา
เต็มอึงลึงโอ้มาแล้วมาแล้วแต่เล่นแต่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 
สาวปี เอ้ยเอ้ยโอ้ยชุดเพิ่นนี่แม่
เออ
ดอกไม้เพิ่นนี่สวยมากเลย
เฮ็ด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 เฮ้ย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 
วะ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 
<laughs> สายฮอนค่ะสายฮอน
มาย่างมาให้
<laughs> จ้าจะสวยนะ จ้าก่อนจ้าก่อนลูกใจสวยเออ อหย่างอหย่างอหย่าง
บอกว่าให้กรรมการ
เทียบเพื่อ
สีหอมสีหอมสีหอม
เพื่อ
ฉายาชอบหอมนะฉายาชอบหอมเอาหมุนโชว์ตูดหน่อยสิ ตูดหนูไปไหนหมด
แบบนี้ถือว่าไม่ผ่านหุ่นดีเกินไป
ตูดหายหมดค่ะตูดหายหมดเลย
ว่าไม่ผ่านหุ่นดีเกินไป
อ่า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  อ่าบ่เอาเสียวหน้าโชว์
เอารางวัลอีกได้แล้วนะ
ไป ผ่านได้
ท่านต่อไป โอ้โหโลกโลก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ถามแน่ค่ะอันกรรมการ หุ่นจังพี่ปีบ่ผ่านหุ่นจังใช่เลิฟดี
ผ่าน
คุณยังใช่เริ่มนี่
ผ่านปอง
ได้แต่ขา
ผ่านปอง
ได้ผ่านแต่ขา
มาแล้วครับหุ่นนายแบบเรา
ผ่านตรง
เดินเดินมาอย่าง โอ้ action action
เปิดเออ ขาหลัง วันวันเออ
ขาเขา
สุดยอดครับ
เออ
เชิงข้างหน้าทั้งข้างหลังเออ
ดูดูชุดนะครับชุดสวยงามมาก
กินขาดเลยชุดนี่
ยกยกกางเกงคืนนี้แน่กางเกงมันลาม
ดากอาจจะรีบไปหน่อยนะครับ
ดักรีบไปใส่
ทำ
ดักรีบไปใส่
ใช่เลย
รีบกลับบ้าน
โอ้
แต่ว่าถ้าประกวดตั้งใช่เลยตกรอบ
ดากรีบ
บัว
เพราะว่าดากรีบโบด
โพด
กางเกงเริ่มมันลาม
รู้ครับ
เดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวนี่ช้างใครวะ
อ้าวต่อไป
คิวต่อไป
มาแล้ว
นายเยอะนายเยอะ
หนุ่มหน้ามนต์คนเลิศรักค่ะ
เยอะใช่หมอ
อืม
โอ้ยหนุ่มหน้ามนต์คนเลิศรัก
ใครนี่ใคร นี่เยอะ
เยอะ
อันนี้พ่อเติมส่งเข้าประกวดนะคะ
น้ำอะไรเนี่ย โอ้น้ำคุก
เอามาถึงกรรมการทำยังไงครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลองหากรรมการนะครับ อ่าตบมือหน่อยค่ะ
เอาขาที่ห้าทำไมออกมาด้วย
ชนะเลิศก็ว่ามีขาที่ห้าค่ะ
มาทักทายสิ
อยากโชว์
ดูสัดส่วนหน่อย
มาทักทายแม่แม่บอกขาที่ห้า
ด้านข้าง
เออผมอยากโชว์
โอ้ย เป้าเป้ากรรมการตัดสิทธิ์เพราะว่ามีขาที่ห้าออกด้วย
ใส่ตูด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 อ่ะ โชว์เด้อครับโชว์เด้อ
เป็นการโชว์อ่านกว่าฝันของเด็กๆนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดโรงเรียนกัน
อ่ะลุกลุกลุก
เฮ้ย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 เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้ย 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 เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่เออ เอฟ ซี ใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน เย้
ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นการเป็นการเปิดโรงเรียนนะคะ ให้น้องๆโชว์พร้อมกันแล้วก็แม่ซีสามารถจด
ปีบอกหนูว่าชอบหมุนหนูชอบสายมากกว่าว่าสันเด้อเออเอ้ย งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่จ้า เฮ้ย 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 เฮ้อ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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย